นี่อีพิษอีพิษอีเวนเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ลูกนายกูฟัง <laughs> นอนดีไหมคะดึกแล้ว นอนดีกว่า พิษจะเล่านิทานให้ฟังนะ เอาเรื่องอะไรเอ่ย ตาเถนกินหอยจุ๊บแจง ไม่คุณพลอยขาฟังมาตั้งแต่ตัวเล็กเท่านี้ จนเดี๋ยวนี้ตัวขนาดนี้แล้วก็ฟังหอยจุ๊บแจงอยู่ฟังทีไรก็หลับทุกทีเลยนะคะเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งนะคะก็มีตาเถน
พลอย กลับบ้านคราวนี้จะมีเวลาอยู่ได้ไม่นานนักนะ เพราะเมื่อป้าเนี่ยคุยธุระเรื่องโกนจุกของพลอยกับท่านเจ้าคุณเสร็จแล้ว ป้าก็จะให้โอกาสพลอยเนี่ยได้พูดจาปราศัยถามทุกสุขพี่น้อง จากนั้นเราก็ต้องรีบกลับกัน
ดิฉันมาลากลับฉะเชิงเทราเจ้าค่ะ
อ้าวจะกลับแล้วเหรอแม่พิษ
เจ้าค่ะ
ไอ้ข้าวของหยูกยาของฝากแม่แช่มมานะระวังให้ดีเลยอย่าให้ตกแตก
เจ้าค่ะ
นี่แล้วจดหมายฉันด้วยนะแม่พิษอย่าทำตกน้ำตกท่าไปล่ะ
เจ้าค่ะ
ฝากบอกแม่ด้วยนะจ๊ะว่าฉันคิดถึง แล้วก็อยากให้แม่น่ะพาน้องมาหาฉันเร็วๆ
โธ่ ทูลหัวของบ่าว คงรอไม่นานหรอกค่ะ ดิฉันกราบลากลับเลยนะเจ้าค่ะ
ไปดีมีสุขนะ
ค่ะ
พลอยรู้ไหมที่ป้าแต่งตัวให้พลอยสวยเป็นพิเศษเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้ไปโอ้อวดใคร แต่เราอะจำเป็นต้องทำเพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้ามานินทาเอาได้ ว่าเสด็จเนี่ยท่านทรงชุบเลี้ยงพลอยไม่ดี อ๋อและพลอยจำไว้นะเมื่อไปถึงบ้านแล้วเนี่ยจะต้องสำรวมระวังกิริยาให้จงดีเลย เพราะว่าเมื่อใครเข้ามาตำหนิเราได้แล้วเนี่ยจะเสียพระพักตร์ไปถึงเสด็จซึ่งเป็นเจ้านายเรา แล้วก็จะเสียมาถึงป้าซึ่งเป็นผู้ดูแลพลอยด้วย
แล้วคุณป้ารู้จักเจ้าคุณพ่อแล้วเหรอคะ
โอ้ย เจ้าคุณพ่อของพลอยน่ะเหรอ ป้ารู้จักตั้งแต่ท่านน่ะเป็นมหาดเล็กอยู่ในวังนั่นแหละ ตอนท่านหนุ่มๆนะตอนที่ท่านมาชอบแม่ของพลอยป้าก็เลยได้มีโอกาสคุ้นเคยกับท่าน ถ้าไม่รู้จักกันป้าจะกล้าไปเยี่ยมท่านได้ยังไงล่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พลอยออกจากวัง หลังจากวันที่พลอยเข้าวังไปกับแม่ สิ่งต่างๆที่ได้พบเห็นระหว่างเดินทาง ก็ยังเรียกร้องความสนใจจากพลอยอยู่ไม่น้อย พลอยรู้สึกว่าโลกภายนอกนี้กว้างใหญ่เอาการอยู่ เต็มไปด้วยคนที่ไม่รู้จัก บางคนมีกิริยากักขละไม่น่าดู ทำให้พลอยต้องเมินหน้า และทำให้คุณสายต้องรีบสาวเท้าเดินเพื่อให้ผ่านไปเสียเร็วๆ
มาค่ะฉันลงก่อนค่ะ
โอ้ย
คุณพลอยค่ะ
โอ้ยตายแล้ว โอ้ย พระคุณเจ้าช่วย
ว่ายแม่ค่ะแม่
ตายแล้วแม่ตาย
ยายเถียนค่ะ
โอ้ย พลอยนั่งตรงกลางลำเรืออย่างนั้นนะลูกนะอย่าเอียงไปทางกาบไหนกาบหนึ่งเดี๋ยวเรือจะล่ม ผาดเข้ามานั่งนะนั่งนี่เนี่ยโอ้
ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มากาบนั่งนู้นแล้วอย่ากระดิกตัวเชียวนะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจค่ะ
ตายแล้วผาด
ว้าย จะเถนค่ะ
โอ้ยย้าย
ย้ายค่ะค่ะย้ายค่ะย้ายค่ะ
ย้ายฝั่งมา ผาดมาทางนี้ โอ้
ย้ายค่ะ
ย้าย
ย้ายค่ะ
ย้ายมาอีกย้ายมาโอ้
ว้ายจะเถนอย่างที่ตกกระถอนตกข้างล่าง
โอ้ตายแล้วผาดโอ้ย นิ่งหรือยัง
ยังค่ะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยจะเทตกไม่นานแล้วค่ะ
อย่าพูดอย่างนี้สิเป็นลาง โอ้ยปล่อยนั่งยึดไว้นะลูกยึดไว้นะ แจวดีๆนะพ่อ
เมื่อวันที่แม่พาพลอยออกจากบ้าน พลอยรู้สึกว่าไกลแสนไกล แต่ขากลับไปเยี่ยมบ้านนี้พลอยรู้สึกว่าระยะทางใกล้ไปหมด นั่งเรือมาได้ครู่เดียวก็แลเห็นศาลาท่าน้ำลิบๆและในระยะเวลาอีกไม่นานนัก พลอยก็เห็นเด็กสองคนโหนเสาศาลาท่าน้ำ นั่นคือคุณเชยและพ่อเพิ่มนั่นเอง พลอยรู้ได้ทันทีว่าตั้งแต่ตัวจากไปแล้ว คุณเชยคงจะไม่มีใครเล่นด้วยต้องหันมาเล่นกับพ่อเพิ่ม
ลอยมาลูก
แม่พลอยฉันคิดถึงแม่พลอยทุกวันเลยแม่พลอยรู้ตัวหรือเปล่า ฉันก็คิดถึงคุณชายเหมือนกันแหละแล้วพ่อเพิ่มล่ะสบายดีไหมอ๋อฉันสบายดีไม่เป็นไรหรอกแม่พลอย
อุ้ยตายพ่อเพิ่มนี่ใครกันจ๊ะ
พี่ชายฉันเองค่ะคุณป้า
อ๋อ
พ่อเพิ่มคุณเชยกับคุณป้าสายสสิ
<laughs> พ่อเพิ่มเนี่ยนะป้าเห็นมาตั้งแต่แบบเบาะแล้วนะ ส่วนนี้ก็ คุณเชยนี่เป็นลูกสาวท้องของคุณหญิงเอื้อมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแม่คุณกิริยาท่าทางอย่างกับเด็กผู้ชาย <laughs>
ตอนนี้เจ้าคุณพ่อกำลังดูไม้ดัดอยู่ครับ
อ้าวอย่างนั้นก็พาป้าเข้าไปเลยสิลูก ไป กราบท่านเจ้าคุณค่ะ
สบายดีเหรอ มากันแต่เช้าเลย แม่พลอยท่าทางดูเป็นชาววัง จำแทบไม่ได้ ถ้างั้นเชิญคุณขึ้นบนเรือนก่อนก็แล้วกันนะ
แม่พลอยฉันคิดถึงแม่พลอยออกจะตายไปแม่พลอยไปอยู่ในวังอ่ะเป็นยังไงบ้างสนุกไหม อยู่ในวังอ่ะสนุกสนุกฉันอยากให้คุณเชยไปอยู่ด้วยจังเลยจะได้เล่นด้วยกัน เฮ้ยชาววังรังกระตุ๋ยไม่เอาด้วยหรอกหมอบหมอบคลานคลานสู้อยู่บ้านก็ไม่ได้สบายกว่าตั้งเยอะ แม่พลอยพบแม่บ้างหรือเปล่า แม่เขามาหาฉันหนนึงแล้วพ่อเพิ่มล่ะ แม่มาฉันสองหน หนสุดท้ายเนี่ย เมื่อไม่กี่วันนี้เอง มีพี่เป็นคนมาหามาบอกเรื่องแม่ แม่พลอยรู้เรื่องแล้วใช่ไหม รู้แล้วล่ะแล้วทางนี้เขาว่ายังไงกันล่ะ อย่าเอะอะไปนะแม่พลอย ใครก็ไม่รู้อ่ะไปบอกท่านคุณพ่อท่านเลยโกรธใหญ่เลย ท่านเลยสั่งห้ามฉันว่าถ้าแม่หรือยายพิษมาหาอีกอ่ะห้ามลงไปพบ ถ้าเกิดมาฟังท่านอ่ะท่านจะไล่ออกจากบ้าน แล้วพ่อเพิ่มสบายดีไหม แล้วตอนนี้อยู่กับใครล่ะ ก็สบายดีไม่เป็นไรหรอก ถ้าคุณพ่อให้ฉันขึ้นไปนอนที่เฉลียงหลังข้างห้องนอนท่าน ทีแรกอ่ะฉันก็จะไปอยู่กับคุณชิดแต่ท่านไม่ยอม ท่านว่าคุณชิดจะทำให้ฉันเสีย
ก็จริงๆของท่านนั่นแหละ คุณชิดอะเธอซนออกจะตายไป เกิดเรื่องไม่ได้หยุด
ก็คุณเชยนะหาเรื่อง คุณชิดโตแล้วจะเหมือนเด็กๆอย่างพวกเราได้ยังไง
ฉันไม่รู้ล่ะ ก็คุณชิดอะเจ้าชู้ออกจะตายไป ฉันน่ะเกลียดเกลียด หน้าก็ไม่อยากจะเห็น ก็คุณใหญ่นะสิ เธอรักคุณชิด ขออะไรนะ ก็แอบให้กัน ไม่ให้เจ้าคุณพ่อรู้
เสด็จท่านทรงเมตตาพลอยมาก แต่ท่านก็ทรงเห็นว่าพลอยเนี่ยเป็นลูกท่านเจ้าคุณ เมื่อถึงคราวจะโกนจุก ท่านก็ไม่แน่พระทัยว่าท่านเจ้าคุณเนี่ยจะมีประสงค์อย่างไร จึงให้ดิฉันออกมาเรียนถามค่ะ
ผมระลึกถึงพระเดชพระคุณของเสด็จ ที่ทรงมีพระเมตตาต่อลูกของผม เมื่อผมถวายลูก ผมก็ถวายขาด แล้วแต่ พระองค์ท่านจะเห็นเป็นอย่างไร ผมไม่มีอะไรขัดข้องทั้งนั้น ที่จะทรงพระเมตตากวนจุกประทานให้ถือเป็นเกียรติยศของเด็ก เมื่อกำหนดวันและเวลาคุณช่วยให้คนมาบอกด้วยแล้วกัน
ดิฉันคิดอยู่แล้วว่าท่านเจ้าคุณจะไม่ขัด แล้วก็ได้กราบทูลเสด็จท่านแล้ว แต่ท่านก็ทรงมีรับสั่งว่าให้ออกมาเรียนถามเจ้าคุณซะก่อน <laughs> อย่างไรเสียดิฉันจะกลับไปกราบทูลเสด็จท่านตามที่เจ้าคุณพูดค่ะ
แม่พลอยไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
แม่ผาด ไปตามแม่พลอยมาสิว่าให้มาพบเจ้าคุณพ่อ
ค่ะคุณพลอยค่ะท่านเจ้าคุณให้ไปพบค่ะ